เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะเชื่อว่าหลายคนจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวสุดแซ่บอย่างอุ้มลักขณากับสามีบอลกฤษณะนะคะหลังมีข่าวลือเรื่องเตียงหักรักร้าวออกมาแถมฝ่ายหญิงค่ะยังโพสต์เศร้านะคะอีกทั้งครอบครัวฝ่ายหญิงยังออกมาโพสต์ฟาดแรงจนหลายคนเนี่ยเชื่อมโยงว่าจะเกี่ยวข้องกับข่าวลือนี้หรือไม่ค่ะก่อนที่ชมพู่ก่อนบ่ายนะคะพิธีกรดังซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของอุ้มลักขณาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในรายการตกมันบันเทิงว่าคือเราขอพูดในฐานะเพื่อนซึ่งก่อนหน้านี้ที่ยังไม่อยากพูดเพราะเรื่องมันเพิ่งเกิดใหม่ๆยังไม่รู้ว่าข้อสรุปความรู้สึกของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงเขาอาจจะเคลียร์กันได้คืนดีกันอนาคตมันเกิดขึ้นได้หมดเราเลยไม่อยากฟันธงว่าเขาจบกันแล้ว 100% ส่วนปัญหาคร่าวๆคืออุ้มเนี่ยบังเอิญเห็นข้อความบางอย่างหลักฐานบางอย่างจากโทรศัพท์ของสามีแล้วรู้สึกว่ามันเกินเลยมากกว่าแค่คนรู้จักหรือเปล่าก็เลยมีการพูดคุยกลายเป็นทะเลาะมีปากเสียงไม่เข้าใจกันเลยหอบลูกลงมาอยู่กรุงเทพสักพักแต่เท่าที่คุยกับอุ้มคือเราไม่รู้ว่าผิดแค่ไหนทราบมาว่ามีการพยายามง้อมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ณตอนนี้เป็นไปได้ว่าจะเหลือความเป็นพ่อแม่ให้กับลูกแต่ยังไม่รู้จุดจบจะอยู่ที่ตรงไหนเพราะมันไปถึงครอบครัวแล้วทางครอบครัวเนี่ยมีการออกมาโพสต์แต่ตอนนี้ชมพู่เนี่ยยังไม่ได้เจออุ้มอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นที่รู้มาซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องทรยศในครอบครัวก็รู้อยู่ว่ามันมีไม่กี่อย่างหรอกที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเจ็บใจแต่ยืนยันว่ามือที่3ไม่ใช่ผู้จัดการของอุ้มลักขณาแน่นอนขณะที่บุ๋มปนัดดานะคะก็พูดถึงประเด็นที่บอลเนี่ยออกมาโพสต์ว่ากับหลายๆมิตรภาพที่ทำให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยมีค่าและมีความดีอยู่บ้างว่าแบบนี้มันแปลว่าอะไรยังต้องการหาความดีจากสิ่งที่ตัวเองทำผิดหรอมองว่าผิดก็คือผิดควรขอโทษภรรยาก็คือจบแค่นั้นประโยคนั้นจะพูดเพื่อมันคนละเรื่องกัน จากประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะดูเหมือนจะลุกลามค่ะจนกระทั่งล่าสุดนะคะอุ้มลักขณาก็ออกมายืนยันข่าวการเลิกลาว่าเป็นความจริงเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อแม่ของน้องดิสนีย์ลูกสาวเท่านั้นซึ่งออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะพร้อมเผยภาพรอยสักใหม่สักทับในจุดที่เคยเป็นชื่อของตัวเองและก็อดีตสามีคำว่าอุ้มกับบอลนะคะเปลี่ยนเป็นภาพคลื่นทะเลค่ะโดยอุ้มลักขณานะคะระบุว่าอุ้มขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้พูดนะคะตอนนี้อุ้มกับพี่บอลเราได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้วและเราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อแม่ของน้องดิสนีย์เพื่อทำหน้าที่แค่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุดเมื่อทุกอย่างมันมาถึงทางตันมันไม่สามารถไปต่อกันได้อีกและคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ นี่คงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราสองคนได้พูดคุยกัน ตกลงกันอย่างมีความคิดเห็นตรงกัน และคิดทบทวนกันอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ โดยทั้งหมดเราได้ยึดลูกทั้งสองคนเป็นหลักสำคัญที่สุด อุ้มขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องราวภายในครอบครัวที่สำคัญ คนที่อุ้มต้องแคร์ความรู้สึกที่สุดก็คือลูก และต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆสื่อตรงนี้ด้วยนะคะ ที่อุ้มไม่สะดวกรับสาย หรือตอบอะไรใดๆในช่วงที่ผ่านมา อุ้มได้รับกำลังใจดีๆมากๆ จากครอบครัวคนรอบตัวเพื่อนพี่น้องทั้งในและก็นอกวงการ เพราะว่าอุ้มเนี่ยไม่อยากให้กระทบความรู้สึกของลูกทั้งสองคน ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตค่ะ มาม่าอยากให้ลูกการ์ตูนและก็ลูกดิสนีย์รู้ไว้ว่าไม่ว่าสถานะของมาม่ากับป๊าจะเปลี่ยนไปแล้วนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเลย นั่นก็คือความรักของแม่กับพ่อ มันจะคงอยู่ตลอดชีวิตของลูก ม้าจะเลี้ยงดิสนีย์ให้ดีที่สุด ดูแลลูกให้ดีที่สุด ให้หนูมีความสุขที่สุด ด้วยพลังทั้งหมดที่มีดิสนีย์และก็การ์ตูนจะเติบโตมาโดยมีแม่กับพ่อที่ดูแลเสมอนะคะลูก มาม่ารักดิสนีย์ที่สุดในดวงใจของม้า รักเจเจการ์ตูนของดิสนีย์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้อุ้มกับลูกนะคะ ขอบคุณครอบครัวป๊าม้า นิวจูเนียร์ที่เป็นพลังใจให้กับอุ้มมาเสมอรักมากๆค่ะ และหลังจากที่อุ้มลักขณานะคะได้ออกมาประกาศปิดฉากชีวิตคู่กับบอลกฤษณะไปเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดทางฝั่งน้องสาวอย่างนิวเคลียร์หรรษานะคะก็ได้โพสต์ถึงพี่สาวคนนี้ว่าทำดีที่สุดแล้ว เป็นแม่ที่ดีภรรยาที่ดีโคตรจิตใจแตกสลายและลุกขึ้นสู้อีกครั้ง โดยนิวเคลียร์นะคะได้โพสต์ข้อความดังนี้ค่ะเธอเก่งมากแล้วทำดีที่สุดใครไม่เห็นฉันเห็น เธอเป็นแม่ที่ดีของดิสและเป็นภรรยาที่ดีโคตรในวันที่เธอเลือกจะไปเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่เชียงใหม่โดยไม่มีพวกเราหรือเพื่อนสักคนแต่เธอก็เลือกที่จะไปเพราะคนที่เธอรักที่สุดอยู่ที่นั่นฉันเคารพในการตัดสินใจของเธอและภูมิใจในความรักที่ยิ่งใหญ่ของเธอมาเสมอจนวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้จิตใจของเธอแตกสลายแต่เธอก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้งด้วยความเข้มแข็งและก็เดินหน้าต่อฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะฉันรู้ว่ามันยากยากมากๆในการตัดสินใจและมันเจ็บปวดมากเช่นกันแต่เธอจำเอาไว้นะฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอเหมือนที่เคยบอกทุกครั้งเป็นน้องที่แสนดุอีน้องที่เหมือนพี่มากกว่าน้องที่จะพาเธอลุยซ่าไปด้วยกันฉันรักเธอนะแม้จะดิบๆหน่อยงานนี้นะคะอุ้มลักขณาค่ะก็ได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าวในสตอรี่อินสตาแกรมนะคะพร้อมใส่อีโมจิน้ำตาไหลแล้วก็หัวใจสีขาวค่ะ ด้านคุณพ่อของอุ้มลักขณานะคะก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ข้อความสุดซึ้งส่งกำลังใจถึงลูกสาวด้วยว่าขอพื้นที่ตรงนี้ส่งกำลังใจให้ลูกสาวอันเป็นที่รักนับจากวันนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่เหมือนเกิดใหม่อีกครั้งนะลูกร้องไห้มาหลายวันร้องไห้ให้พอหยุดร้องเดินหน้าต่อยิ้มสู้กับทุกอย่างมี FC มีเพื่อนๆคนรู้จักอยากส่งกำลังใจให้อุ้มเยอะแยะสิ่งสำคัญห้ามโทษตัวเองครอบครัวจะเป็นกำแพงให้อุ้มพิงยามอุ้มจะล้มเพื่อนๆจะเป็นมือที่ดึงอุ้มไม่ให้ล้มห้ามคิดว่าไม่เหลือใครหลังกำแพงยังมีกัลยาณมิตรที่ดีอีกมากมายที่จะผลักดันอุ้มให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ลูกสาวป๊าเก่งอยู่แล้วนะคิดถึงตอนเด็กเวลาล้มป๊าจะดึงมืออุ้มและลูบหัวบอกว่าไม่เป็นไรนะไม่เจ็บนะเช่นกันตอนนี้ไม่เป็นไรนะรักลูกนะ #อุ้มลักขณา นอกจากนี้นะคะหัวอกคนเป็นแม่นะคะที่ตาม support ลูกสาวยามเจอมรสุมอย่างแม่มวยนะคะคุณแม่ของอุ้มลักขณานอกจากจะแชร์คลิปลง IG Story เป็นคลิปของพี่ชอตนะคะที่กำลังพูดประโยคหนึ่งที่ว่าพี่เป็นคนเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรมใครทำอะไรไว้สุดท้ายจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนเสมอจริงๆเราต้องยอมรับความจริงในข้อนี้เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปจัดการชีวิตใครแต่กรรมจะจัดการชีวิตของเขาเองพร้อมข้อความที่ว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะคุณแม่ค่ะยังได้แชร์โพสต์ลูกสาวหลังประกาศแยกทางสามีนะคะพร้อมเขียนข้อความให้กำลังใจลูกสาวด้วยว่าเข้มแข็งนะลูกถึงมันจะเจ็บมากๆเดี๋ยวมันจะผ่านไปเธอมีคุณค่าเธอต้องเปล่งประกายแฮชแท็กฟ้าหลังฝนสวยงามเสมออีกด้วยค่ะถือเป็นข่าวช็อกวงการไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมงานนี้เราต้องติดตามกันต่อไปว่าทางด้านบอลกฤษณะอดีตสามีจะออกมาเคลื่อนไหวเพิ่มเติมอีกหรือไม่ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ